5 แบรนด์ซักผ้าหยอดเหรียญพรีเมียมที่สุด ในช่วง 3-4 ปีมานี้จะเห็นได้ว่าธุรกิจร้านสะดวกซักหรือเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย เนื่องจากเป็นธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองตามแหล่งที่พักอาศัยต่างๆ และมีวิถีการดำเนินชีวิตที่เร่งรีบ จึงทำให้หลายๆ คนไม่ค่อยมีเวลา และหันมาเลือกใช้บริการร้านสะดวกซักแทน มีรายงานข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบว่าในช่วงปี 2563 มีบริษัทผู้ดำเนินธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญประมาณ 252 บริษัท ยอดทุนจดทะเบียนราวกว่า 1,214 ล้านบาท มีอัตราขยายตัวโดดเด่นที่สุดในกลุ่มธุรกิจบริการ แต่หากใครอยากลงทุนธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเพื่อสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ ซึ่งปัจจุบันหลายๆ แบรนด์ได้เปิดโอกาสให้ผู้สนใจ สามารถร่วมลงทุนธุรกิจในรูปแบบขายแฟรนไชส์ วันนี้เว็บไซต์ ThaifranchiseCenter มีแบรนด์ธุรกิจแฟรนไชส์เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ 24 ชั่วโมง คุ้มค่ากับนักลงทุนและคืนทุนเร็วที่สุด มาแนะนำให้กับนักลงทุนที่สนใจกันค่ะ 1. Browny 24 Hour Wash and Dry Browny Wash and Dry ร้านสะดวกซัก 24 ชั่วโมง ที่สร้างความคุ้มค่าให้กับนักลงทุนมากที่สุด คืนทุนเร็วที่สุด ด้วยแนวคิดการดำเนินธุรกิจแบบ low cost premium ใช้เงินลงทุนต่ำแต่ยังดูไฮโซ อีกทั้งยังสร้างภาพลักษณ์ branding น้อง Browny และครอบครัวด้วยสุนัขพันธุ์ชิบะ ที่เป็นตัวแทนของสัตว์ที่รักสะอาด น่ารักและอบอุ่น ที่จะมาทำให้เรื่องความสะอาดกลายเป็นเรื่องสนุก ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างแบรนด์ loyalty ให้กับลูกค้าในระยะยาว จุดเด่นของ Browny Wash and Dry คือการใช้เครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าแบบพรีเมียม ซึ่งตัวเครื่องทำจากวัสดุสแตนเลสแท้ ทนทาน มีอายุการใช้งานมากกว่า 10 ปี ด้วยขนาดเครื่องซักผ้าใหญ่ จุผ้าแบบคุ้มค่า พร้อมการรับประกันมอเตอร์เกรดอุตสาหกรรมยาวนานกว่า 7 ปี หน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสใช้งานง่าย ลูกค้าก็ติดใจ เสริมพลังซักด้วย TP และ Oxy Power Technology เพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาซักผ้า ประหยัดน้ำที่ใช้ซักต่อครั้ง ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ Browny Wash and Dry ยังมีทีมวิศวกรและช่างซ่อมบำรุงมากประสบการณ์ ที่จะคอยดูแลให้เครื่องจักรพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ร้านสะดวกซัก Browny ยังใช้ระบบ IoT ที่ควบคุมร้านผ่านสมาร์ทโฟนอีกด้วย เช่น ควบคุมแสงสว่าง สั่งปิดเปิดเครื่องจักร ซึ่งให้เจ้าของร้านสามารถดูแลร้านได้แม้จะอยู่ไกล นอกจาก Browny Wash and Dry จะมีบริการดูแลหลังการขายที่ดีมากๆแล้ว ยังได้เปิดตัวบริการใหม่ Browny Delivery รับผ้ามาซักและอบ แล้วส่งกลับแบบแห้งให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน ตอบโจทย์ลูกค้าในยุค New Normal พร้อมมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าที่ใช้บริการ Delivery ครั้งแรก รับไปเลยส่วนลด 50% สำหรับเสื้อผ้า และสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการ Delivery ซักครั้งแรก รับฟรีกระเป๋าใส่ผ้า Browny น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม และฟรีค่าส่งครั้งแรก สำหรับบริการใหม่ Browny Delivery ถือเป็นอีกช่องทางเพิ่มรายได้ให้แก่แฟรนไชส์ซีของ Browny Wash and Dry ช่วยลดระยะเวลาคืนทุน และเพิ่มกำลังในระยะยาวให้กับผู้ลงทุนแฟรนไชส์อีกด้วย โดยในปี 2563 ที่ผ่านมา Browny ได้ขยายแฟรนไชส์ไปแล้วกว่า 20 สาขา ถือเป็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่น ๆ โดยเป้าหมายของ Browny คือ การขยายแฟรนไชส์ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ด้วยงบลงทุนเริ่มต้นเพียง 1,490,000 บาท สำหรับนักลงทุนที่อยากเปิดร้านแฟรนไชส์ Browny 24 Hour Wash and Dry สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 091-836-6579 และ 080-262-6199 และ 088-001-1436 หรือทาง Facebook Browny Wash and Dry 2. Wonder Wash Wonder Wash แฟรนไชส์เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ 24 ชั่วโมง ที่มีเทคโนโลยีส่งเสริมให้คนลงทุน สามารถมีกำไรจากแฟรนไชส์ได้ง่าย ๆ มีระบบ Central Payment ที่ทำให้การดูแลและจัดการเรื่องระบบการรับชำระเงินเป็นเรื่องง่าย หลากหลายช่องทางทั้งเงินสดและสแกน QR Code และยังสามารถตรวจสอบรายได้แบบเรียลไทม์ มีระบบตรวจสอบและจัดการปัญหาเครื่องจากระยะไกลผ่านระบบ Pandata ซึ่งเป็นระบบเฉพาะที่ Wonder Wash จะมีเท่านั้น โดยบริษัทมีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คอยช่วยนักลงทุนในการวิเคราะห์ทำเลในการเปิดร้าน ทีมฝ่ายการตลาดที่จะช่วยสื่อสารสร้างแบรนด์ awareness ให้แก่ลูกค้าได้รู้จัก เพราะมีทีมช่างเทคนิคสามารถ support ลูกค้าได้ตลอดเวลา ในกรณีเครื่องขัดข้องหรือติดปัญหา สร้างความสะดวกให้กับลูกค้าและผู้ลงทุนในการบริหารจัดการร้าน Wonder Wash เปิดโอกาสทางธุรกิจสำหรับนักลงทุนที่สนใจเปิดร้านสะดวกซัก โดยมีเป้าหมายในการขยายฐานผู้ใช้บริการไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีแนวคิดและมาตรฐานการให้บริการระดับสากล ด้วยร้านสะดวกซักที่เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ภายใต้คอนเซปต์ 24 Happy Laundry ซักอบ 24 ชั่วโมง โดยจะมีแพ็กเกจดังต่อไปนี้ Happy 1 เครื่องซัก 5 เครื่องอบ 4 งบลงทุน 1,650,000 บาท Happy 2 เครื่องซัก 4 เครื่องอบ 2 งบลงทุน 1,790,000 บาท Happy 3 เครื่องซัก 5 เครื่องอบ 4 งบลงทุน 1,990,000 บาท Happy 4 เครื่องซัก 5 เครื่องอบ 4 งบลงทุน 2,400,000 บาท Happy 5 เครื่องซัก 5 เครื่องอบ 4 งบลงทุน 2,590,000 บาท Happy 6 เครื่องซัก 8 เครื่องอบ 6 งบลงทุน 3,190,000 บาท และแพ็กเกจสุดท้าย Happy 7 เครื่องซัก 7 เครื่องอบ 6 งบลงทุน 3,400,000 บาท ซึ่งแต่ละแพ็กเกจยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% 3. Laundry Bar Laundry Bar แบรนด์ร้านสะดวกซักอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยจำนวนสาขากว่า 600 สาขาทั่วโลก Laundry Bar มีน้ำยาให้ฟรีถึง 3 ชนิด ได้แก่ น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาฆ่าเชื้อ และสามารถซักและอบจบใน 1 ชั่วโมง ประจวบเหมาะกับช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลให้ผู้บริโภคให้ความสำคัญต่อความสะอาดถูกสุขอนามัยมากขึ้น คาดว่าภายในสิ้นปีนี้จะขยายสาขาได้กว่า 90 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพ ปริมณฑล และหัวเมืองต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พิษณุโลก ขอนแก่น อุดรธานี อุบลราชธานี โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ชลบุรี ระยอง และพัทยาเป็นต้น สำหรับผู้สนใจลงทุนในรูปแบบความเสี่ยงต่ำ คืนทุนไว กำไรสูง กับ Laundry Bar มีแพ็กเกจแฟรนไชส์ให้เลือกอยู่มากมาย ตามความเหมาะสมของสถานที่และทำเล ด้วยงบประมาณการลงทุนเริ่มต้นที่ 1,500,000 บาท 4. ซิน ไฉ ฮั้ว ธุรกิจซักแห้งครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทย ดำเนินธุรกิจมายาวนานกว่า 86 ปี ปูพรมขยายตลาดแฟรนไชส์ร้านซักผ้าหยอดเหรียญสะดวกซักทั่วประเทศ ตอนนี้มีสาขาทั้งหมด 40 สาขา โดยเฉพาะปี 2563 เดินหน้าขยายสาขามากที่สุดประมาณ 10 สาขา โดยเฉพาะการขยายสาขาเข้าสถานีบริการน้ำมันปตท.สาขาเลียบคลองทวีวัฒนา ส่วนราคาการให้บริการซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ในระดับตลาดเริ่มต้น 30 ไปจนถึง 40 บาท แถมฟรีน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มคุณภาพ ระดับอุตสาหกรรมถือว่าไม่แพง โดยใช้เวลาซักผ้าประมาณ 40 นาที มีห้องแอร์เย็นๆ Wi-Fi ฟรีไว้บริการ ซึ่งลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการชื่นชอบมาก แค่ปลายนิ้วก็ได้รับความสะดวกสบายแล้ว ซิน ไฉ ฮั้วมีรูปแบบร้านแฟรนไชส์ซักผ้าหยอดเหรียญให้เลือก 3 โมเดล แยกตามพื้นที่ เริ่มจากร้านขนาดเล็ก 60 ตารางเมตร ราคา 2,300,000 บาท ร้านขนาด 60 ไปจนถึง 80 ตารางเมตร ราคา 3,200,000 บาท และร้านขนาด 80 ไปจนถึง 120 ตารางเมตร ราคา 4 ล้านบาท โดยบริษัทออกค่าใช้จ่ายการออกแบบและติดตั้งเครื่องซักผ้า เครื่องอบน้ำ พร้อมขยายระยะสัญญาจากปกติต่อทุก 3 ปี เป็น 9 ปี โดยไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 5. ฟองแฟบ Laundry and Dry Clean แบรนด์ฟองแฟบ Laundry and Dry Clean เปิดดำเนินการมา 14 ปี ผ่านมาหลายวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นการเมือง น้ำท่วม และล่าสุดโรคระบาด สามารถบอกได้ว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบน้อยกว่าธุรกิจอื่นในทุกวิกฤต หากใครมองหาธุรกิจที่มีความมั่นคง ติดต่อบริษัทได้เลย มีสาขากว่า 180 สาขาทั่วประเทศ ได้รับรางวัลแฟรนไชส์มาตรฐาน 3 ปีซ้อน และทำการฝึกอบรมซักอบรีด และซักแห้งมาแล้วกว่า 300 รุ่น นับว่าเป็นแฟรนไชส์ที่มีการนำเข้าเตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมจากอิตาลี ผลิตและจำหน่ายน้ำยาซักอบรีดและซักแห้งครบทุกชนิด ลงทุนแฟรนไชส์เริ่มต้นเพียง 99,000 บาท จะเห็นได้ว่าธุรกิจร้านสะดวกซักถือเป็นธุรกิจประเภทเสือนอนกิน สามารถสร้างรายได้ตลอด 24 ชั่วโมง และเป็นธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคสังคมในเมือง ที่ต้องการความสะดวกสบาย เร่งรีบไม่ค่อยมีเวลาว่างได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะบางแบรนด์มีบริการลูกค้าแบบ Delivery ที่รับซักเสื้อผ้าจัดส่งถึงบ้าน ยิ่งเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าในยุค New Normal ซึ่งนักลงทุนที่อยากมีรายได้ที่มั่นคงทำเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมง เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ